สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bosso Gaming นะครับวันนี้มาอยู่กับเกม Zenless Zone Zero นะครับตอนนี้ก็ ตัวเกมได้ปล่อย patch 1.2 มาเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ภารกิจเนื้อเรื่องนะครับ ตอนนี้เรามี quest ที่สามารถทดลองเล่นน้อง Burnice ได้นะครับ ซึ่ง Burnice เนี่ยโอ้โห ยังแจ่มครับคือแบบ โมเดลตัวละครนี้คือแบบ โคตรสุดนะผมสุ่มแน่นอนนะซึ่งจะมาในอีกประมาณ 20 วันครับตอนนี้เราก็สามารถเล่นน้องได้นะครับเดี๋ยวนี้ผมจะมาทดลอง skill ให้ดูนะครับว่าน้องมี skill อะไรบ้างและมีประโยชน์ยังไงนะครับคนที่วางแผนจะสุ่มน้องจะได้มีเวลาไปเก็บ เพชรดองฟิล์มม้วนฟิล์มนะครับเพื่อมาสุ่มน้องนะครับอันดับแรกนะครับน้องเป็นตัวสาย สถานะผิดปกตินะครับเป็น สายแปะไฟนะครับก็จะแปะไฟได้เร็วมากแล้วครับแล้วก็น้องจะมีเกจ burn ครับเกจเขาเรียกว่าอะไร ฟิลอ่ะผมจะไม่อ่าน skill ให้ฟังนะผมจะอาจจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังแบบ เข้าใจได้ง่ายเลยนะครับไม่ต้องมาอ่าน skill อะไรนะโอเคน้องจะมีเหมือนเป็นถังแก๊สครับอยู่ใต้รูปตัวละครน้องนะโอเคประมาณนี้นะครับการโจมตีปกติของน้องก็จะประมาณนี้จะมี damage กายภาพกับไฟอยู่นะตอนน้องเตะเดี๋ยวจะเป็นกายภาพครับตอนน้องพ่นไฟแบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลอง skill น้องดูนะครับ
対策のトラップだね。すっごく危ないよ。
น้องต้องใช้พลังงานในการพ่นไฟเยอะครับ
危ないというのはバーニスよのかい。
วิธีเติมเกจนะครับเติมเกจถังแก๊สนะครับต้องกดใช้ skill EX ครับแบบนี้ครับกดค้างครับสามารถกดค้างพ่นไฟได้เลย
工場はこっちじゃないですわ。
พอเรากดอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นพ่นสองข้างนะครับ
せっかくだし、
ตอนที่พ่นสองข้างเนี่ย
見てこいよ。とっておき
มันจะแรงขึ้นนะครับแล้วก็สามารถ ติดสถานะไฟได้ง่ายขึ้นนะครับ
これのどこがとっておきですの？
สถานะ burn ประมาณนี้
ひとまず
พอเกจเราเต็มนะครับเกจเราเต็มเราสามารถกดโจมตีค้างนะครับ
戦いに備えよう。
กดโจมตีค้างก็จะเป็นแบบนี้ครับหมุนตัวเป็นไฟแบบนี้นะ แล้วก็ศัตรูก็อย่าติดสถานะครับแปะไฟครับพอแปะไฟเนี่ยเราสามารถเอาตัวอื่นมาตีนะครับแล้วศัตรูตัวนั้นก็จะยังโดน
俺様も燃えてきたぜ。
damage ไฟอยู่นะเป็น damage นอกสนามนะครับ ถือว่าค่อนข้างดีนะสถานะนี้จะหมดลงก็ต่อเมื่อ เกจน้องหมดหรือว่าศัตรูตัวนั้นตายนะครับอารมณ์ประมาณนั้นคือแปะอยู่ตลอดเลยเห็นไหมไฟจะแปะอยู่ที่ตัวมอนตลอดต่อให้เราสลับมาตัวอื่นไฟก็ยังจะแปะอยู่นะเห็นไหมครับ เห็นหลอดไฟไหมเนี่ย ติด burn ทั้งที่ใช้ซีซ่าเป็นตัวกายภาพตีเห็นไหม โคตรดีนะครับเป็นตัว damage นอกสนามนะครับ
シーザー、友達。
โอเค
もっと笑ってよ。
เนี่ยพอน้องสลับมาแบบนี้สามารถกดพ่นไฟต่อ2หลอดได้เลยนะครับจะเป็นการลัด skill นะ เพราะว่าถ้าเรากด skill E เนี่ยมันจะพ่น1ครั้งแล้วก็ต้องมากดอีกทีเพื่อเป็น2ครั้งแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นการโจมตีต่อเนื่องเนี่ยน้องสามารถสลับมาเสร็จกด2ข้างได้เลยแบบนี้นะครับประมาณนี้
好きなだけ。
skill น้องนะครับ กด skill E เพื่อเติมเกจด้านล่างนะครับ พยายามเลี้ยงเกจด้านล่างอย่าให้เกจน้องหมดครับ เพื่อคุมสถานะโจมตีนอกสนามไว้นะ ประมาณนี้ครับ แปะ แปะกดแปะแบบนี้นะ แล้วก็เอาตัวอื่นมานะครับ
持ち主の代わりに大掃除してやろうぜ。
ตัวไหนที่ติดไฟนะ ต้องแปะไฟไปครับ แบบนี้ แปะไฟแบบนี้ แปะไฟแบบนี้นะ แปะไฟเสร็จเห็นไหม
バーニスでかした。
ศัตรูจะติดไฟครับ แล้วแปะไฟแรงนะตัวเนี้ย ไฟความเสียหายมันจะเพิ่มจากปกติครับ ประมาณนี้เลยนะ ส่วน ulti เดี๋ยวเรามาทดลองกับบอสดู
工場はこの先にあるよ。
เพราะว่าเดี๋ยว
ヒント、
สู้กับมอนกิกี้เดี๋ยวมันตายก่อน
この空間はエーテル濃度が低く安定しています。
นะครับ น้องเป็นตัวแปะไฟแล้วก็เป็นตัวแรกที่มีสถานะโจมตีการโจมตีนอกสนามนะ เป็น damage นอกสนามนะครับ โอเค
廃車没か。
เดี๋ยวเราไปลองลุยบอสดู
バイクを取りに戻らないとな。けど、間に合う。
นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง ulti น้องครับ
プロ騎士だって頼りになる。
แป๊บนึง วิธีผมยังไม่รู้เลยว่าต้องเล่นกับทีมไหน น่าจะเป็นทีม Disorder น่าจะดีนะ ทีม Disorder น่าจะดีกว่าทีม Soldier 11 นะผมว่า
マスター、金の仮面物にご注意ください。
ดูดิ มันแปะไฟนอกสนามได้อะ
平気平気。
แล้วก็เอา Disorder ตัวอื่น
綺麗に爆破しちゃうから。
เอ้ยไม่ใช่ดิ ทีมแบบ
警告、バーニスが競争モードに突入。大したネーミングセンスですこと。
สถานะผิดปกติตัวอื่นนะครับ มาแปะสถานะคือมันจะแปะสถานะนอกสนามได้ด้วยอะประเด็นอะ
ユーザー名、
ทำให้แปะไวขึ้นครับ Disorder รัวๆอะไรประมาณเนี้ย
禁止姫のエレジーに言われる筋合いはないかと。
เหมาะกับการสู้กับบอสนะ เพราะว่าการแปะสถานะเนี่ยมัน
お収まりなさいですわ。
ถ้ามอนตายก็ต้องมาแปะใหม่ครับ ก็ต้องมาแปะมอนตัวใหม่ แต่ถ้าเป็นบอสอะเลือดมันเยอะครับ มันก็จะแปะอยู่อย่างนั้นนะครับ จนกว่าเกจ field น้องจะหมดอะ Nitro Field เนี่ย เนี่ยครับ เห็นไหมแปะสถานะไฟตลอดอะแล้วก็เลงครับ ดูครับ ดูครับ มาปึ๊บ แล้วก็พ่นหนึ่งข้างพ่นสองข้างแบบนี้นะ
勇者は何も恐れねえ。
ผมว่าเล่นกับตัวสถานะผิดปกติดีครับตัวนี้ แล้วก็แปะไฟนะครับ แปะไฟแบบนี้แล้วก็สลับตัวมาเห็นไหมแปะไฟติดเลยครับ
俺様に代われ。
ติดค้างไว้แบบนี้ครับ เล่นตัวอื่นได้เลยนะ
あら、私と踊ってる。
แล้วก็ออกมาแล้วก็พ่นได้ครับ เนี่ยพ่นสองข้างได้เลย เนี่ยโคตรแรงดูครับ แรงมาก โอเค เดี๋ยวมาลอง ulti กับบอสดู
前方エリアから生体反応を検出。
ulti เนี่ยเมื่อกดใช้นะครับ มันจะมีเกจ support ให้กด ไปตัวละครถัดไปนะครับ ถ้าเราไม่กดก็ได้นะ ถ้าไม่กดน้องก็จะพ่นไฟอยู่บนฟ้า แต่ถ้าเรากดเนี่ยน้องจะพ่นไฟนานขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าพ่นไฟยังไงพ่นไฟนานขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวผมข้าม cutscene ไปเลยกันนี่นะครับ ulti เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอแปะไฟแป๊บนึง
プロ騎士さん、来てくれたんだ。
แปะไฟปึ๊บปึ๊บ
見て、
แค่นี้นะครับ จบ combo
この猫のシリオンだよ。尻尾が
แปะไฟเรียบร้อยนะ ulti น้องนะครับ กด ulti เสร็จ แล้วมันจะมีปุ่ม support ขึ้นมาครับปุ่มให้เปลี่ยนตัวละครนะ
おい、
เห็นไหม
いらねえシリオンの尻尾に触んな。俺様でも知ってる。
น้องอย่าพ่นไฟแบบนี้ครับ นะ
あ、そっか。
ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากแล้วก็ตอน ulti เนี่ยจะเติม
はじめましては、顎の下をなでなでだったね。
เกจถังแก๊สให้ด้วยนะ ตอนกด ulti นะครับ เติมเกจถังแก๊สให้ด้วยครับ
あんまり調子に乗らないで。
โอเค เนี่ยถังแก๊สเต็ม ก็แปะ แล้วก็เอาตัวอื่นมาเล่นนะครับ
怒ってるとこもキュート。
ถ้าเป็นตัวสถานะผิดปกติผมว่าดี ดูดิ ติดทั้งไฟติดทั้งกายภาพอ่ะ โอ้โห โคตรดี จริงๆเล่นกับเกณฑ์ก็ได้นะเนี่ย
えもう終わっちゃうの？
แบบระเบิดรัวๆ disorder
まだまだ遊び足りないよ。
ดูครับ แรงมากครับ ดูครับ ประมาณนี้นะครับ
わかった。
ก็มาลอง skill
ここまでにしよ
ทั้งหมดก็มีประมาณนี้
う。負けを認めるよ。
ส่วน passive อื่นเนี่ย มันมีรายละเอียดยิบย่อย เดี๋ยวขอรอตอนตัวละครเข้ามาจริงๆก่อนนะครับ ว่าควรมี passive อะไรบ้าง ควรใส่ dis ประมาณไหนนะครับ ก็วันนี้มาลอง skill ให้ดูเฉยๆนะ ส่วนโมเดลน้องนี่คือผมสุ่มแน่นอนนะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Bosso Gaming ด้วยนะครับ